สถานีวิทยุสราญรม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
หน้าต่างโลกกว้าง รู้จักโลก รู้จักเรา
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการหน้าต่างโลกกว้างนะคะ วันนี้ดิฉันชลธีจันทร์รัชกูลมารับหน้าที่แทนนะคะ เพราะว่าเรามีแขกสำคัญมาเยี่ยมเยือนสถานีวิทยุสราญรมของเรานะคะ แขกของเราวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่าเป็นถึงแชมป์โลกนะคะเชียร์ลีดดิ้งเลยค่ะ วันนี้นะคะทางสถานีวิทยุสราญรมก็ได้รับเกียรติอย่างมากเลยนะคะ จากคุณประพังกรพิชยธนกรนะคะ ซึ่งเป็นกรรมการบริหารสมาคมเชียร์ลีดดิ้งแห่งประเทศไทย และผู้ช่วยเลขาธิการสหพันธ์กีฬาเชียร์ลีดดิ้งประจำประเทศไทย นำคณะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยรังสิตห้า ห้าคนนะคะ มาเยี่ยมเยือนรายการของเรา สวัสดีค่ะคุณประพังกร
ครับ สวัสดีครับพี่ปา
สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ค่ะค่ะแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะเนี่ยที่จริงเราติดต่อกันเพิ่งไม่กี่วันมานี้เองนะคะ ทาง
ครับ
คุณประพังกรก็ ยินดีอย่างมากนะคะ ที่มาเยี่ยมรายการแล้วก็มาได้พบท่านอธิบดีกรมสารนิเทศในเช้าวันนี้ด้วยนะคะค่ะวันนี้คุณประพังกรนะคะ
ครับผม
ช่วยมาเล่าให้เราฟังนิดนึงนะคะว่า ชัยชนะที่ไปได้รับมาจากเวที Cheerleading World Championship ประจำปี สองพันสิบห้า
ครับ
ครั้งที่แปดนะคะเป็นครั้งที่แปดแล้วเนี่ยนะคะ
ครับผม
เวทีนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรคะ แล้วก็การมีส่วนร่วมของไทยในเวทีนี้ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
คือ ครับ คือประเทศไทยได้ส่งเข้าร่วมการแข่งขันเขาเรียกชิงแชมป์โลกนะครับ Cheerleading World Championship เนี่ยมาครั้งนี้ครั้งที่ สี่ โดย สอง ปีจัด หนึ่ง ครั้งครับ เราส่งครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันเก้า ครับ สองพันสิบเอ็ด ที่ สองพันเก้า นี่จัดที่เบรเมนเยอรมนีนะครับ
อืม
ตอนนั้นก็ได้ได้รางวัลมาแล้วเป็นเหรียญเงินนะครับ ประเภทสอง สองเหรียญนะครับ แล้วก็มาปี สองพันสิบเอ็ด ที่ฮ่องกงนะครับ ก็ได้เหรียญทองและเหรียญเงินเหมือนกันครับ แต่เป็นประเภทที่ไม่ใช่ทีมใหญ่นะครับ แล้วก็ปี สองพันสิบสาม จัดที่เมืองไทยชิงแชมป์โลกนะครับ เราก็ได้เหรียญเหมือนกันนะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับ สองพันสิบห้า จัดที่เบอร์ลินนะครับ เยอรมนี เราก็สามารถคว้าเขาเรียกว่าเหรียญทองทีม Cheerleading Mix ทีมใหญ่เลย สิบหกคน
อืมค่ะค่ะ
ซึ่งเป็นทีมที่เราคาดหวังสูงสุดนะครับ แล้วก็
อืม
สามารถคว้ารางวัลเหรียญทองเหรียญเงินใน Cheerleading Small Group แข่ง ห้า คนนะครับ แล้วก็คว้ารางวัลเหรียญเงินนะครับ
อืม
Cheerleading Double แข่ง สองคน เพราะฉะนั้นครั้งนี้ส่งแข่ง
ค่ะค่ะ
สี่ ประเภท สาม ประเภท
อืม
ได้สี่เหรียญ
ค่ะค่ะ
ครับ
โอ้ท่านผู้ฟังที่ติดตามทาง YouTube นะคะ จะเห็นถ้วยรางวัลของเรานะคะนะคะ มีทั้งรางวัลใหญ่สองรางวัลเหรียญทองนะคะ
ครับ
แล้วก็รางวัลรองชนะเลิศอีกสองรางวัลนะคะ อ่าตอนนี้คงจะขอให้น้องๆช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะยังไม่ได้ยินเสียงกันเลยนะคะช่วยขอเริ่มจากน้องผู้หญิงคนแรกเลยค่ะน้องอะไรคะ
ครับผม
อ่าสวัสดีค่ะ นิดรวิวารหมวกตโนดค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
เรียน
นิดค่ะ
ชื่อนิดนะคะน้องนิดนี่ไหนต้องบอกนิดนึงว่าเป็นอะไรคะนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะเคยเล่นกีฬายิมนาสติกมาก่อนค่ะ
อ๋อค่ะค่ะนะคะแล้วก็เออช่วยเรียงตามลำดับ
ค่ะ ชื่อเหมียววนิดา ยวงเทียนค่ะ
น้องคะ
ครับ ชื่อก๊อกครับ ชุติพงศ์กฤษณะครับ
ค่ะ
ครับ ชื่อท็อปครับ วสันต์วรนามครับ
ครับ ชื่อโอ๊คครับ สรายุทธ สุวารี
ค่ะค่ะน้องวอวอ
ระ
วอนวิวาน
รวิวารค่ะ
ราวิวัน
รวิวานอ๋อเขาพิมพ์เกินรวิวานชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ
ครับ
นิดค่ะ
น้องนิดนะคะน้องวนิดา
ซึ่งแต่ละคนเป็น
เหมียว
นะครับน้องเหมียวนะครับ
เหมี่ยวนะคะโอเค อ่าแต่ละคนนี่เรียนปีไหนกันแล้วคะเนี่ย
อ่าน้องนิดเรียน
หนูอยู่ปีสองค่ะ
ปีสองคณะอะไรคะ
ปีสองคณะอะไร
วิทยาลัยท่องเที่ยวและการบริการค่ะ
อืมอะไรคะน้องเหมียว
ปีสามค่ะวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ค่ะ
น้องเหมียว
เหมียวปีสาม
ก๊อก
ปีสองครับ สถาปัตยกรรมศาสตร์ครับ
น้องก้องเหรอคะ
ก๊อกก๊อกครับก๊อก
ก๊อกครับผม
น้องก๊อกอืม
สถาปัตยกรรมศาสตร์
น้องก๊อกปีสามสถาปัตยกรรม
ปีสองแล้วครับ
ปีสองครับ
ค่ะ
อ่าน้องท็อป
น้องท็อป
ท็อปครับอ่าวิทยาลัยนิเทศศาสตร์สาขาการประชาสัมพันธ์ปีสี่ครับ
ครับแล้วก็น้องโอ๊ค
โอเค น้องโอ๊ค
นิเทศศาสตร์ครับ
ปีไหน
ปีสี่ครับ
ปีสี่นะ
ปีสี่นะคะ
ครับ
ก็น้องๆคงจะเอ่อเล่น เล่นกีฬาเชียร์ลีดดิ้งซะจนเอ่อรู้สึกจะไม่พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ครับพูดไม่เก่ง
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะนะคะ
แต่จริงๆน้องก็เป็นนักกีฬามาตั้งแต่สมัยประถมมัธยม
ประถมอ๋อค่ะค่ะ
ครับบางคนนี่ก็มาตั้งแต่ประถมเลย
อ๋อค่ะค่ะ
ครับแล้วก็มาขึ้นมัธยมแล้วก็ตอนนี้ก็คือคัดตัวเข้ามาเป็นทีมทีมไทยแลนด์
โหนี่ก็ ประมาณที่เรียกได้ว่าอยู่ในกีฬานี้มามากกว่าสิบปีเลยนะคะแต่ละท่านนะคะค่ะอันนี้คงจะต้องถามอาจารย์นิดนึงเรื่องเอ่อผลงานเรื่องเกี่ยวกับเวทีประกวดเนี่ยเพราะว่าเราในในคิดว่าการกีฬาเชียร์ลีดดิ้งนี่อาจจะยังไม่คุ้นเคยสำหรับคนไทยทั่วไปว่ามันมีกี่เวทีที่สำคัญบ้างนะคะในระดับโลกเนี่ยค่ะ
ครับผม ครับ ครับ
แล้วไทยเราเนี่ยมีส่วนร่วมในเวทีเหล่านี้แค่ไหนค่ะ
คือคือจริงๆประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่าเราตั้งขึ้นเป็นสมาคมเชียร์ลีดดิ้งแห่งประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็ในต่างประเทศจะรู้จักเราในชื่อสหพันธ์กีฬาเชียร์ลีดดิ้งประจำประเทศไทย
อืม
ครับจริงๆคือสมาคมเดียวกันนะครับซึ่งเรามีบทบาทในการพัฒนาเชียร์ลีดดิ้งโลกนะครับโดยการที่ที่สนามที่เราแข่งเนี่ยเป็นชิงแชมป์โลกครับแล้วก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์เราก็มีการจัดแข่งขันชิงแชมป์เอเชียด้วยที่ประเทศไทย
อืม อืมค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีการจัดแข่งขันนานาชาติตามต่างประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่จัดทุกเดือนพฤษภา
อืม
นะครับแล้วก็มีอินโดนีเซียปีหน้านะครับที่จัดแข่ง ครับเพราะฉะนั้น การแข่งขันเนี่ยก็จะเขาเรียกว่ามีสนามที่สำคัญหลายๆที่ด้วยกันนะครับแล้วทีมประเทศไทยเนี่ยคือครั้งนี้เป็นชิงแชมป์โลกเราก็ส่งทีมที่เป็นทีมที่เก่งเก่งที่สุด
อืม อืม
top ที่สุดในการแข่งขัน
ค่ะ
นะครับจะมีในระดับอื่นๆเราก็ส่งทีมอนุบาลทีมประถม
อืม
ทีมน้องๆมัธยม
ค่ะ
หรือทีมมหาลัยอื่นๆไปแข่งอ่าอย่างล่าสุดที่ไปไปมาก็จะมีที่ญี่ปุ่นนะครับเดือนพฤษภาเนี่ยมันจะมีน้องอ่าน้องระดับประถมเนี่ยก็ได้รางวัลรองแชมป์เอเชียมานะครับแล้วก็มีน้องอนุบาลไปโชว์นะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ได้พัฒนาทีมเขาเรียกว่าผู้มีความพิเศษทางการได้ยิน ครับคือเขาจะ
อืม
ได้ยินพิเศษกว่าเราไม่ได้ยินด้วยหูแต่ได้ยินด้วยใจ
อืม ค่ะค่ะ
นะครับเขาก็สามารถไปสร้างชื่อนะครับที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับได้ไปโชว์นะครับเพราะฉะนั้นต่างชาติเนี่ยเขาจะเห็นศักยภาพของเด็กไทย
อืม อืม
อย่างมากเรื่องตรงนี้
ค่ะค่ะ
ครับ
เอ่อการไปแข่งที่เบอร์ลินเนี่ยนะคะเอ่อ ทราบว่ามีทีมเก่งๆเยอะเลยนะคะจากประมาณ ยี่สิบ ประเทศนะคะแล้วก็ประเภทของการแข่งขันนี่มีตั้ง
ครับ
สิบ ประเภท
ครับ
นะคะเอ่อแต่ว่าทีมไทยเนี่ยส่งทั้งหมดกี่ทีมอะไรยังไงแล้วก็ได้รางวัลในทีมประเภทไหนบ้างในขออาจารย์ช่วย
ครับ
เอ่อเรียนท่านผู้ฟังอีกนิดนึงด้วยค่ะ
ครับคือในการแข่งขันครั้งนี้มี สิบ ประเภทใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าแล้วแต่ละประเทศเนี่ยเวลาส่งเนี่ยเขาจะคำนึงว่าประเภทไหนที่เขาส่งเนี่ยแล้วเขามีมีเขาเรียกมีลุ้นลุ้นรางวัลเพราะในการเดินทางแต่ละครั้งเนี่ยใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะนะครับทีมประเทศไทยมีนักกีฬาไปทั้งหมด
อืมอืม อืม
สิบเจ็ด คน
ค่ะ
และทีมงานอีก สิบ กว่าคน
อืม
รวมแล้วประมาณเกือบ สามสิบ คน
ค่ะ
ครับก็จะถูกแบ่งเขาเรียกซอยแบ่งหมุนเวียนการแข่งขัน
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าใน สิบ ประเภทเราก็เลือกแค่ cheerleading small อ่า cheerleading double ก่อนเล่น สองคน
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ส่ง สอง ทีม
อืม
ทีมหนึ่งก็คือได้เหรียญเงินมานะครับอีกทีมหนึ่งก็ไม่ติดรางวัลนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ cheerleading small group ส่ง สอง ทีมเช่นเดียวกัน แต่นี้เราได้เหรียญทองและเหรียญเงิน แล้วก็ทิ้งห่างที่ที่
อืม
สาม ที่ สี่ ไปเลย
ค่ะ
ครับ แล้วก็พอทั้งหมดนี้ก็จะรวมเป็นทีมใหญ่คือ cheerleading mix เล่น
อืม
สิบหก คน
ค่ะค่ะ
นะครับ เราก็ได้เหรียญทองมาครับแล้วมันจะมีการแข่งขันที่เรายังไม่ได้ส่ง
อืม
เช่น cheerleading all female
อืม
หรือ group female หญิงล้วน ประเภทหญิงล้วนเนี่ยเราไม่ได้ส่งเพราะว่าประเทศไทยกำลังพัฒนา
อืม อืม
ครับแล้วอีกประเภทหนึ่งที่ทางยุโรปเก่งมากคือ cheer dance
ค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้ในประเภททั้งหมดที่ สามสิบ ประเภท ที่ สิบ ประเภททั้งหมดเนี่ย
อืม
จะมีอยู่ สี่ ประเภทที่เข้าไปอยู่ใน World Dance Sport
อืม
คือถูกผลักดันให้เป็นกีฬา Dance Sport
อืม
นะครับ แล้ว World Dance Sport Federation เนี่ยก็คือสมาสหพันธ์ คิดว่าสหพันธ์เต้นโลกนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ภายใต้โอลิมปิกโลก เพราะฉะนั้นตอนนี้เป้าหมายต่อไปก็คือหลังจากแชมป์โลกเนี่ยเราก็คาดหวังว่าเราจะไปร้องเพลงชาติกันในกีฬาโอลิมปิกกัน
อืม อืม
นะครับ
โอเคค่ะ ก็หวังว่าท่านผู้ฟังก็พอจะได้ความรู้นะคะเกี่ยวกับกีฬานี้แล้วก็การแข่งขันในระดับโลกในเวทีต่างๆด้วยนะคะตอนนี้อาจจะต้องอยากจะถามน้องๆเหมือนกันนะคะว่า มีแรงบันดาลใจอะไรหรือมีความสนใจยังไงถึงมาเล่นกีฬานี้ในความรู้สึกของคนบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่อันตราย
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างจะเสี่ยงนะคะอาจจะถามจากเริ่มจากน้องนิดหน่อยนะคะน้องนิดคิดยังไงคะ
น้องนิด
ก็ตอนแรกเลยเป็นคือพี่สาวพี่สาวชวนมาว่าพี่สาวก็เล่นเชียร์ลีดดิ้งเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ถ้ามองเป็นกีฬาอันตรายไหมก็ ไม่ได้ถือว่าอันตรายมากเพราะว่าอย่างหนูเข้ามาตอนแรกฝึกเนี่ยค่ะ
อืม
พี่เขาจะเน้นเรื่อง safety มาก
อืม
แบบว่า ทุกครั้งที่มีการต่อตัวทุกคนต้องแบบว่าเข้ามา save กัน ค่ะห้ามให้ยอดตกถึงพื้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วก็อีกอย่างคือเชียร์ลีดดิ้งไม่ได้มีแค่แบบว่าอย่างคนอื่นมองก็จะเป็นเหมือนการเต้นอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเชียร์ลีดดิ้งมีหลายหลายหลาย
อืม
part อะค่ะ part การต่อตัว
อืม
part การเต้น part การ arm motion อะไรเงี้ยค่ะมันแบ่งออกเป็นหลาย
อืมอืม
part ซึ่งเราต้องใช้แบบว่าทักษะหลายๆด้านมันเหมือนพัฒนาเราไปในตัวด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะค่ะก็สรุปว่าน้องก็เห็นข้อดีของกีฬานี้นะแล้วก็เอ่อ
ค่ะ
มีพื้นฐานจากยิมนาสติกที่เล่นอยู่แล้วด้วยใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไหมคะก็แล้วแล้วเราเล่นไปด้วยกันได้ไหมคะยิมนาสติกกับเชียร์ลีดดิ้งเนี่ย อันนี้อาจเพราะว่าน้องเขาเป็นทีมชาติใช่
เล่น
อดีตอดีตอดีต
ไหมคะเราก็เลยอยากจะทราบอดีตทีมชาติก็เลยอยากจะทราบเหมือนกันว่าอย่างตอนนี้น้องคือยังเล่นทั้งยิมนาสติกแล้วก็เชียร์ลีดดิ้งไหมคะ
ครับ
ไม่ค่ะไม่ได้เล่นคือเราเล่นยิมนาสติกมาก่อนใช่ไหมคะเป็นทีมชาติแล้วก็เลิกเล่นไปประมาณช่วงหนึ่งพักหนึ่งแล้วก็เข้ามาเป็นเข้ามาเล่นเชียร์ลีดดิ้ง
อืม อืม ก็เข้ามาเล่นเชียร์ลีดดิ้งเต็มตัวเลยขอต้อง
ค่ะ ใช่
ตอนนี้อาจจะถามรวมๆกันเลยว่าฝึกซ้อมเนี่ย เอ่อความถี่หรือเวลาที่ใช้ในการฝึกซ้อมในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะ
ให้น้องตอบ
ใครจะตอบให้พี่ได้บ้างคนไหนก็ได้ค่ะ
ประมาณหกชั่วโมงครับ
หกชั่วโมงต่อสัปดาห์
ใช่หลังเลิก
หลังเลิกเรียนเลยครับ
หลังเลิกเรียนอันนี้คือต่อสัปดาห์
เรียน
ต่อ
นะคะหกชั่วโมง
ต่อหกชั่วโมงต่อ
อ๋อต่อวัน
ต่อ
วัน
ต่อวันครับ
วัน
ครับ
โอ้โหต่อวัน
คือหลังเลิกเรียนห้าโมงเย็นเนี่ยน้องๆก็จะมารวมแล้ว เพราะเพราะว่าใช้เวลาในการฝึกซ้อม
หกชั่วโมง ค่ะ
มาถึงก็ต้องวอร์มร่างกายสร้างกล้ามเนื้อก่อนแล้วค่อยซ้อมท่า
อืม ค่ะ อืมโอเคโอ้หกชั่วโมงต่อวันเมื่อกี้ยังนึกว่าต่อสัปดาห์
ครับ
ต่อวันครับ
<laughs> แล้วแล้วไม่ทราบแบ่งเวลายังไงคะเนี่ยเรื่องเรียนเรื่องอะไรด้วยเนี่ย
เอาน้องก๊อกแล้วกันสถาปัตย์
ก
ใครจะตอบ็ได้คะ
ก็จะแยกแยกเวลาครับก็คือช่วงซ้อมก็คือจะเต็มที่กับการซ้อมหลังหลังจากนั้นก็คือจะเป็นเวลาทำการบ้านหลังจากซ้อมเสร็จครับก็จะซ้อมเสร็จประมาณห้าทุ่มหรือไม่ก็เที่ยงคืนช่วงเวลานั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่
อืม อืม
ทำการบ้านแล้วก็เตรียมตัวนอนที่จะตื่นไปเรียนต่อในตอนเช้าของอีกวันหนึ่งครับ
อืมค่ะค่ะอันนี้ก็คือนักศึกษาที่เรียน full time ถูกไหมคะ
ถูกครับ
ไม่ได้เรียน part time ด้วยใช่ไหมคะโอ้ตาย
ไม่ไม่ครับ แล้วก็มีเสาร์อาทิตย์ก็ต้องทำการบ้านทำงานกลุ่มเลยครับ
เสาร์อาทิตย์มีซ้อมไหมคะ
ไม่มีครับ
อ๋อโอเคก็ยังก็ยังให้ให้น้องเขาพัก <laughs> หยุดนะคะแต่เลิกก็ซ้อม
เราจะไม่ซ้อม แต่วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ซ้อมนะครับ คือคือน้องน้องจะซ้อมจันทร์ถึงศุกร์
อ๋อค่ะค่ะ
ครับเพราะว่าเด็กๆเข้ามาคือจริงๆเก็บตัวก่อนไปในเดือนหนึ่งใช่
ค่ะ
แต่เด็กๆเข้ามาจะถูกพัฒนาศักยภาพกล้ามเนื้อก่อนเพราะอย่างที่อย่างที่พี่ถามเมื่อกี้คือเรื่องความปลอดภัย
อืม อืม
สำคัญที่สุด safety สำคัญที่สุดถ้าร่างกายไม่พร้อมเวลาเกิดเกิดก็เรียกว่าการซ้อมท่าที่มันมีผิดพลาด
ค่ะ อืม อืมอืม
น้องๆก็จะไม่สามารถทานแรงได้
อืมอืม
แต่ถ้าร่างกายเขาพร้อม ศักยภาพเขาพร้อมมันจะ
อืม
ลดเรื่องเรื่องอันตรายได้หมด
อืมค่ะค่ะ
ครับแล้วก็ทักษะในการฝึกซ้อมทักษะในการที่เป็นนักกีฬาเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยมันจะทำให้น้องเขามีเขาเรียกสัญชาตญาณนะครับในการที่จะป้องกันตัวเอง
ค่ะ อืม อืม ป้องกันตัวเองอ๋อค่ะ
ครับเหมือนพวกกีฬาอื่นๆครับกีฬาไต่เขากีฬาอื่นๆทั้งหมดเนี่ยที่ที่ดูเหมือนว่าอันตราย
อืม ค่ะ
แต่ทุกประเภทกีฬาเนี่ยเขาจะมีการฝึกของเขาเพื่อสร้างสัญชาตญาณที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเขาเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
อ่าตรงนั้นมากกว่า
ค่ะ
ครับ
อาจารย์นี่ก็เมื่อสักกี้คุยกันก่อนที่จะมาอัดรายการเนี่ยทราบว่าก็เป็นแชมป์โลกเก่าเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับสิบเอ็ดปีที่แล้วครับ
เล่าให้ท่านผู้ฟัง เล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะ
คือคือตอนนั้นเขาเรียกว่าเมื่อก่อนประเทศไทยยังไม่เคยแข่งที่ต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
แล้วสมัยผมแข่งในประเทศไทยเนี่ยมันมีสนามการแข่งขันเยอะมากนะครับ
อืม
ก็เราก็เป็นแชมป์นะครับเมื่อสมัยนู้นผมเป็นเด็กในโครงการ
อืมอืม
To Be Number One คือเป็นเยาวชนรุ่นนั้น
อืม ค่ะ
ที่ที่ To To Be Number One สร้างให้เราเป็นเยาวชนที่ห่างไกลยาเสพติด
ค่ะ
นะครับเราก็แข่งแข่งแข่งแต่เวลาเราไปเจอทีมอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าแทบจะโกรธกัน
อืม
ครับแข่งกันอยากได้ที่หนึ่ง
อ๋อมันมีความแข่งขันกันเยอะอืม
ใช่มันมีมันเป็นแข่งขัน competition
ค่ะ
นะครับพอ ผมมีโอกาสตอนนั้นผมก็มีเขาเรียกว่ามีเว็บไซต์แล้ว
ค่ะ
ก็ได้คุยกันต่างประเทศอะไรพวกนี้ครับแลกเปลี่ยนวิดีโอแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
อืมอืมค่ะ
นะครับแล้วที่อังกฤษเขาก็เห็นวิดีโอเราเขาเลยเชิญเรามา
อืม
เชิญเราไปแข่งที่ประเทศอังกฤษ
อืม ค่ะค่ะ
ครับก็ท่านตอนนั้นท่านอธิการคือดรอาทิตย์อุไรรัตน์ท่านเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิต
อืม ค่ะ
และผมเป็นลูกศิษย์รังสิตอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยส่งทีมแข่งไปครับนำโดยทีมท่านอดีตผู้ว่าการวิทยาลัยแห่งประเทศไทย
อืม อืม
ท่านอาจารย์เสรีวังไพจิตร
ค่ะ
ครับตอนนั้นเราก็ส่งเขาเรียกเมื่อก่อนรู้แต่รู้แต่ชีลีดดิ้ง
อืม
ที่เราเรียกว่าปอมปอม
ค่ะ
แต่แต่พอไปถึงปั๊บดูกติกาแล้วมันไม่ใช่มันมีหลายประเภท
อืม
ก็เหมือนอย่างนี้ครับมีสี่
ค่ะค่ะ
สี่ประเภทเหมือนกัน
ค่ะ
ครับแล้วก็มี cheer dance มีอะไรเงี้ยพอส่งไปปั๊บ
อืม
เราส่งแข่งสี่ได้ห้ารางวัล เพราะมีรางวัลถ้วยรวมด้วย
อืม ค่ะค่ะ
ครั้งนั้นครั้งนั้นกลับมาเขาก็ declare ว่าเราว่าเป็นแชมป์โลกแต่ครั้งนั้นคือส่งในนามมหาวิทยาลัยรังสิต
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
นะครับแล้วหลังจากกลับมาเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันเปิดโลก
อืม
ดรทิก็เลยว่าไหนลองจัดแข่งขันที่มันเหมือนเมืองนอกสิ
อืม
มีเพราะในการแข่งขันเมืองนอกนะครับมันจะมีสนามฝึกซ้อมก่อน
ค่ะ
สนามฝึกซ้อมสนามวอร์มมีการตรวจร่างกายตรวจอุปกรณ์นะครับตรวจเพราะชุดนี้ก็ต้องถูกกติกา
อืมอืม ค่ะ
ใส่แหวนที่นิ้วไม่ได้นะครับโดนตัดคะแนน
อ๋อค่ะค่ะ
ครับทุกอย่างกิฟเกิบเนี่ยต้องเป็นแบบปลอดภัยหมด
อืมอืม
อ่าเราก็นำระบบนั้นกลับมาทำแล้วเราเราก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านกีฬาเข้ามาจัดทำเป็นสมาคมขึ้น
อืม ค่ะค่ะ อืม
ตั้งแต่ก็คือสิบปีมาแล้ว
ค่ะค่ะ
ครับแล้วก็พัฒนาอย่างที่บอกพัฒนาเป็นระบบว่าตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมเด็กอนุบาลก็เล่นได้
อืมอืม ค่ะ
ครับหรือน้องๆเด็กที่ไม่ได้ยินเสียงก็เล่นได้
อืม
ครับเพราะฉะนั้นก็เลยถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นกีฬา
ค่ะค่ะ
ครับจากวันนั้นถึงวันนี้สิบเอ็ดปี
อืม สิบเอ็ดปีแล้วเนาะ
แชมป์โลกที่ห่างกัน
อาจารย์ไม่น่ายังดูฟิตเลยนะคะเนี่ย <laughs> ค่ะไม่ทราบอาจารย์ยังสอนมีสอนเด็กๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อ่า ใช่ครับปัจจุบันเรา
วันหลังพาน้องๆระดับอนุบาลมาออกรายการบ้างได้ไหมคะเนี่ย
ได้ครับได้ได้ได้
โหเป็นคงจะน่ารักมากเลยนะคะ
ครับ คือปัจจุบันเราในในอีกมุมหนึ่งที่นอกจากผมทำงานสมาคมแล้วคือเป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนากีฬาเชียร์ลีดดิ้ง
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
นานาชาติ
นานาชาติด้วยอืม
ที่ต้องใช้นานาชาติเพราะว่าอ่าลาว
ค่ะ
เวียดนามสิงคโปร์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซีย
อืมอืม
มีเพื่อนหมด
ค่ะ
ครับแล้วเราก็เป็นเขาเรียกไปช่วยพัฒนา
อืม
ช่วยสร้าง basic ช่วยสอน
ค่ะค่ะ
นะครับวันนี้ที่น้องมาได้ประมาณนี้เพราะว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องมีภารกิจสอนที่สิงคโปร์กัน
อ๋อนี่ขนาดสิงคโปร์ยังต้องให้เราสอนเลยนะคะเออ
ครับ ใช่ครับก็ก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็
ค่ะค่ะ
ในโค้ชเวลาทำทีมไม่ได้มีโค้ชคนเดียวเราจะมีโค้ชอยู่
ค่ะ
สี่ห้า คน
อืม
เพราะทุกคนจะต้องแบ่ง part กันแยกส่วนกัน
อืมค่ะค่ะ
นะครับ มีการแบ่งการทำงานกันเป็นทีม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นที่น่าชื่นใจเพราะว่ามันเป็นการทำงานเป็นทีมนะครับแล้วก็เชียร์ลีดดิ้งมันไม่ได้บางคนอาจจะมองว่าเป็นการต่อตัวอันตราย
อืม อืม
แต่เด็กๆทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ยจบไปมีศักยภาพทุกคนเพราะหนึ่งคือฝึกระเบียบวินัย
อืม ค่ะ
นะครับฝึกความสามัคคี
อืม
การตรงต่อเวลา
อืม
แล้วสิ่งสำคัญที่อยากให้เยาวชนไทยมีคือเรื่องเขาเรียกว่าการดูแลซึ่งกันและกัน
อืม
เพราะอย่างโยนคนนึงขึ้นไปปั๊บถ้าเขาไม่รับนี่คือตกนะครับ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
มันมันเปรียบเทียบมามาในมุมของสังคม
อ่าอ่า
อ่าถ้าคนนึงเขาขึ้นไปที่สูงเนี่ยแล้วเราอยู่ข้างล่างเราเราไม่ช่วยรับเขา
อืม
เราแบบทิ้งส่งเขาเลยอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันมันมันเกิดการเขาเรียกการล้มของสังคม
อืม
แต่ถ้าเด็กเหล่านี้เขาเรียนรู้สิ่งพวกนี้ไปเนี่ยมันเกิดเขาเป็นรากฐานที่ดี
ค่ะ
คนข้างล่างดูแลข้างบน คนข้างบนก็ดึงคนข้างล่างขึ้นไป อันนี้สำคัญนะครับ
อืมโอเค
แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่น้องๆจะได้ที่ผมเห็น
ค่ะ
ก็คือในมุมของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อืม
อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าตลอด สิบ กว่าปีเนี่ยกลายเป็นผมมีเพื่อนทั่วโลก
อ๋อค่ะ
แล้วไม่พอผมผมนำเพื่อนทั่วโลกเนี่ยมาประเทศไทยเพราะสมาคมมีการจัดการแข่งขันนานาชาติ
อืม
มาเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องน้องคือมันมีแค่ สิบเจ็ด คนมีโอกาสไปเมืองนอกนะครับ
ค่ะ
แต่เวลาเรานำทีมต่างชาติมาประเทศไทยเนี่ยกลับกลายเป็นน้องๆประเทศไทยที่เป็นเชียร์ลีดดิ้งทั้งหมดตั้งแต่อนุบาลยันรุ่นใหญ่เนี่ย
อ่า ค่ะ
ได้เจอเพื่อนต่างประเทศ ได้มีเพื่อนญี่ปุ่น
อ๋อ
เพื่อนไต้หวันเพื่อนฮ่องกงอะไรครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
มันกลายเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อืม
แล้วเขาเรียกว่าบางทีคุยภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง แต่คุยภาษาเชียร์ลีดดิ้งรู้เรื่อง
อืม อืม
มันมันคือเป็นศัพท์เขาเรียกว่าเป็นศัพท์ใหม่ที่เราใช้คุยกัน
ค่ะค่ะ
อ้าว you ทำไมไม่เอ่อ shoulder up shoulder up อ่า
เออ shoulder up
shoulder up ก็คือยกไหล่ขึ้น
ยกไหล่ขึ้นค่ะ
เพราะเชียร์ลีดเดอร์ต้องยกไหล่ขึ้น
อ่าอ่า
อ่า smile สิ smile เราก็พูดคำผสมคำอย่างนี้ครับ
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
มันกลายเป็นเขาเพราะเขาต้องมาเรียนกับเรา
ค่ะ
กลายเป็นใช้ตรงนี้เป็นจุดกลาง
อืม
ภาษาเชียร์ลีดดิ้งเป็นภาษาใหม่
อืม
ที่เยาวชนเหล่านี้จะคุยกัน
ค่ะ
แล้วพอเขาจบไปทำงานไปก็ติดต่อกันไปอีเมล Facebook หรือว่า ไลน์
อืม
สิ่งเหล่านี้จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ที่เราได้พัฒนาขึ้น
ค่ะค่ะ
ครับและอย่างที่บอกว่าประเทศไทยเราเขาเรียกว่าใช้กิมมิคว่า Spirit can drive
อืม
ใช้อ่าเขาเรียกว่าพลังใจขับเคลื่อนทุกสิ่ง
อืม
การให้แรงใจให้การเชียร์กันเป็นสำคัญ อย่างล่าสุดไปแข่งไปแข่งเนี่ยญี่ปุ่นกับเราขับเคี่ยวมาตลอด
ค่ะ
ญี่ปุ่นแข่งเราตะโกนเชียร์
อืมอืม
สู้นะ กัมปาเตกัมปาเตคือสู้ๆ
ค่ะอ่า
อ่าเขาก็เชียร์เราเขาก็บอกว่าสู้ๆใช่ไหม
อืมอืม
อ่าอยู่ไต้หวันภาษาจีนก็ใจโยใจโยอะไรเงี้ยคือเราจะรู้คำแต่ละคำ
ค่ะค่ะ อ๋อโอเค
ของแต่ละประเทศเราก็จะเชียร์กัน
ค่ะค่ะ
พอเราแข่งปั๊บเขาก็เชียร์เรา
ค่ะ
อันนี้มันไม่เกิดในกีฬาอื่นๆ
อืมอืมอืม
อ่าแต่เชียร์ลีดดิ้งมันเป็นอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดแค่ในประเทศไทยละ
อืม ค่ะ
มันเกิดในกลุ่มอาเซียน แล้วนี้มันกำลังขยายไปทั่วโลก
เออ ค่ะค่ะ
ตอนนี้มันก็เทียบเท่าก็คือประเทศไทยมีบทบาทในในเชิงต่างประเทศ
อืม
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนอย่างไปที่เบอร์ลินเนี่ย
อืม
ท่านทางสถานทูตไทยที่เบอร์ลิน
ค่ะ
ก็ดูแลรับรองเต็มที่
อืมค่ะ
ตอนไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยสถานทูตไทยที่ญี่ปุ่นก็ดูแลเต็มที่
ค่ะค่ะ
ครับทั้งหน่วยงานที่เป็นต่างประเทศแล้วก็การท่องเที่ยวเอง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเรียกว่าอบอุ่นมาก
ค่ะ
นะครับ
ก็นี่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเลยนะคะของเอ่อการต่างประเทศของประชาชนนะคะซึ่งเราก็ย้ำเสมอมาว่า เรื่องการต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่เรื่องของกระทรวงการต่างประเทศเท่านั้นนะคะประชาชนทุกคนทุกเพศทุกวัยนะคะแล้วก็ทุกอาชีพเนี่ยจริงๆทุกคนก็มีส่วนแล้วก็สามารถเป็นทูต
ครับ
นะคะที่ไปเชื่อมความสัมพันธ์หรือไปสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยเนี่ยให้แก่นานาประเทศได้นะคะกีฬานี่ก็เป็นตัวเชื่อม
ครับ ใช่ครับ
ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะเราก็เห็นมาได้จากจากหลายๆอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่ฉันรู้สึกก็คือมันสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในประเทศนะคะอย่างน้องๆที่ไปสร้างชื่อเสียงมาเนี่ยนะคะคือ
ใช่ครับ
เอ่อรางวัลชนะเลิศเนี่ยโอเคมันมันคือมันคือชัยชนะก็จริงนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราภูมิใจมากกว่านั้นเนี่ยก็คือว่าเอ่อการที่เราได้รับการเอ่อชื่นชมนะคะยอมรับแล้วก็ได้รับการเอ่อ เอ่อตอบรับที่ดีจากจากเพื่อนๆชาติต่างๆอะไรเงี้ยอย่างที่น้องๆไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ
ครับ ครับ อยากจะเล่าใน
แล้วก็มันเป็นเครือข่ายในระดับโลกเลย
บรรยากาศแข่งขันนะครับ
ค่ะค่ะเป็นยังไงคะ
ก็ก็คือในวันแข่งเนี่ยเราแข่งสองวัน
ค่ะ
ครับวันแรกเราจับฉลากได้แข่งทีมแรก
อ๋อ
จริงๆทีมแรกนี่กดดันมากน้องๆกดดันมากแต่แต่แต่ในการแข่งขันของโค้ชโค้ชใหญ่เนี่ยเขาจะบอกเด็กๆว่าเราต้องชนะใจตัวเอง
ค่ะค่ะ อืม อืม
เราไม่ได้มาเพื่อชนะใคร
ค่ะ
เรามาเพื่อชนะใจตัวเองขอมีวิดีโอขึ้น YouTube เจ๋งๆ
อืม
อ่าแบบไม่พลาดเงี้ยเพราะการแข่งขันเนี่ยคือเวลาเราซ้อมเราซ้อมเป็นพันรอบเลยมันก็มีรอบพลาดรอบไม่พลาดอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ อ่าค่ะ ค่ะค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็เลยบอกน้องว่าต้องชนะใจตัวเองให้ได้
อืม
วันแรกปั๊บเล่นได้ดี
อืมอืม
พอเล่นดีปั๊บคราวนี้กดดันคนอื่นละ
อื
เพราะแต่ละประเทศมากิมมิกไม่เหมือนกันแต่เราไปคือต้องชนะใจตัวเองให้ได้
ม ค่ะค่ะ อ่าค่ะ
ครับพอเสร็จแล้ววันที่สองเนี่ยเนื่องด้วยคะแนนนำอันดับหนึ่ง
อืม
ก็ทิ้งที่สองประมาณสองคะแนนครับกลับหลังแล้วเราเล่นทีมสุดท้าย
อืม อืม
เพราะวันที่สองเป็นการ ranking คะแนน
อ๋อค่ะ
คราวนี้ก็เชียร์มันเรื่อยๆ
ค่ะ
คนเยอรมันมีอีเมลมา
ค่ะ
อ่าส่งมาทาง Facebook ด้วยถึงทางสหพันธ์สมาคมว่า
อ่า
เนี่ยเราอยู่เชียร์คุณนะ
ค่ะค่ะ
เรายอมทิ้งตั๋วเปลี่ยนตั๋วทั้งทีมเลย
โอ
เพราะปกติเขาดูวัน้เสาร์เขาก็กลับครับอ่าแล้วที่ดูที่เมืองนอกเนี่ยมันซื้อตั๋วซื้อตั๋วแพง
ค่ะค่ะ อ่าค่ะ
ใช่ไหมครับก็ซื้อตั๋วแค่วันเดียวอะไรเงี้ยเขาซื้อตั๋วเพิ่มอีกวันหนึ่ง
ค่ะ ยอมซื้อตั๋วเพิ่มอืมเพื่อจะมาเชียร์ประเทศไทยอ๋อค่ะ
ใช่เพื่ออยู่เชียร์ทีมไทย ใช่ครับแล้วบรรยากาศการแข่งเนี่ย
อืม
พอแข่งเสร็จทุกคนลุกขึ้นยืนตบมือ
อืม
แล้ว ตอนรับรางวัลตะโกนเชียร์ว่า Thailand Thailand Thailand
อืมอืม
มันดังก้องอยู่ในหูทุกคน
ค่ะค่ะ
น้องๆก็ได้รู้สึกความภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่งได้ทำเพื่อประเทศชาติ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับอันนี้อันนี้คือบรรยากาศตรงนั้นเลย
ค่ะ
นะครับแล้วผมก็อยู่ในสนามด้วยกับน้องๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีวิดีโอให้มีคลิปวิดีโอให้นะครับว่าจะได้เปิดให้ให้ทาง
แหมเสียดายไม่ได้ไปเห็นบรรยากาศนั้นนะคะ เออค่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เผยแพร่วิดีโอนี้ให้ให้ในเอ่อในสื่อต่างๆของของกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะคะก็น่าเสียดายค่ะเวลาเรามีจำกัดอะนะคะแล้วก็คิดว่ายังไงโอกาสหน้าเนี่ยนะคะเดี๋ยวไปแข่งที่ญี่ปุ่นเมื่อไหร่นะคะ
ครับ เดือนพฤษภาครับ
เดือนพฤษภาปีปีหน้านี้เลยนะคะ
ครับจะเป็นทีมจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตอ่า
อ๋อแล้วแล้วทีมน้องๆนี่ทำไมถึงไม่ได้ไปเพราะอะไรนะ
คือคือคือเป็นงี้ครับเวลาเราแข่งชิงแชมป์โลกเนี่ยเราต้องคัดเขาเรียกคัด
ค่ะ
top สุดอ่าซึ่งน้องๆจะโดนคัดตั้งแต่ตอนคัดเข้ามหาลัยแล้ว
อืม อ่าค่ะ
แต่ในการแข่งขันประเทศไทยเนี่ยมันมีผมก็จัดแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย
อืม
อ่าเกษมบัณฑิตจะชนะรุ่นอุดมศึกษา
อืม
แต่น้องๆเนี่ยจะชนะรุ่นเขาเรียกรุ่นประชาชนทั่วไป
อืม
คือเราจะไม่ส่งทับรุ่นกันเพื่อให้เปิดโอกาสให้หลายๆทีม
อ๋อ ค่ะค่ะ
ได้มีแชมป์ได้เป็นแชมป์ได้สัมผัสแชมป์
อ๋อโอเคโอเค
แล้วพอได้สัมผัสแชมป์ปั๊บเนี่ยเขาก็ได้เดินทางไปต่างประเทศพอเดินทางไปต่างประเทศปั๊บเขาก็จะมีเขาเรียกว่ามีประสบการณ์
อืม อืมอืม
ในการที่กลับมาพัฒนาเชียร์ลีดดิ้งในเมืองไทย
อ๋อค่ะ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 เป็นแนวคิดที่ดีมาก
นะครับ แล้วก็วันนี้ได้มอบหนังสือไม่สูงต้องเขย่งให้กับทางกระทรวงต่างประเทศไปด้วย
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะไม่สูงต้องเขย่งนะคะ
นะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ ครับเป็นประสบการณ์แชมป์โลกนะครับตั้งแต่ผมจนแชมป์ปัจจุบันเขียนเองครับ Pocket Book แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์ของร้านหนังสือ
อืม ดรโจ ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะได้ได้
ทั่วประเทศเลยนะครับร้านหนังสือทั่วประเทศ
โอ้ต้องขอบคุณอาจารย์มาก
อยู่ต่างประเทศนี่ก็ สั่งเว็บไซต์ได้ครับส่งถึงทั่วโลก
ค่ะค่ะ อืมค่ะอ่ะก่อนก่อนจะจากกันไปเนี่ยอยากให้น้องๆที่ยังไม่ได้ออกส่งเสียงเลยเนี่ยนะคะพูดนิดนึงว่า
ครับผม ครับ
คือประทับใจอะไรและภูมิใจอะไรที่สุดในชัยชนะครั้งนี้คะอ่ารุ่นพี่สุดเชิญเลยค่ะ
อันนี้รุ่นพี่สุดรุ่นพี่สุดมาแข่งหลายสนามแล้ว ครับ
น้องอะไรคะ
ท็อปท็อป
ท็อปอ่าน้องท็อปเป็นรุ่นพี่สุดอ่ารู้สึกประทับใจและภูมิใจอะไรมากที่สุดในในการแข่งขันคะ
คือ ในครั้งนี้รู้สึกว่าทุกคนรวมกันเป็นหนึ่งมากกว่า
อืม
การแข่งขันที่ผ่านๆมาครับ
อืม
รู้สึกว่าทุกคนอดทนแล้วก็ สู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาระหว่างการฝึกซ้อมระหว่างการเดินทางระหว่างการแข่งขันเราจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันไปเรื่อยๆรู้สึกว่าความเป็นครอบครัวของเราแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม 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 อืมค่ะค่ะ
จนทำให้
นี่ก็คือข้อดีของกีฬาเนาะ
ได้ชัยชนะ
ใช่ครับ
เออค่ะขอน้องโอ๊ก
น้องโอ๊คน้องโอ๊ค
นะคะช่วยบอกความรู้สึกนิดนึงว่าได้ได้รับอะไรดีๆจากการแข่งขันคะ แล้วก็ชัยชนะในครั้งนี้
ก็มันเหมือนฝันนะครับ
เหมือนฝันเลยอืม
<laughs> มันเหมือนฝันที่แบบ
ยังไม่ตื่นนะ
ที่แบบเรา ไม่เคยชนะเขาได้เลยแล้วครั้ง
ญี่ปุ่นหมายถึงญี่ปุ่นเหรอคะอ๋อค่ะ
ใช่ครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่ ล้มเขาได้
อ๋อที่เราที่ที่ทีมไทยล้มเขาได้อ๋อ
ครับแล้วก็
หมายถึงครั้งที่แล้วญี่ปุ่นเป็นแชมป์
เป็นแชมป์มาตลอดครับ
เป็นแชมป์มาตลอดอ๋อโอเคค่ะ
ครับ
ก็ประทับใจตรงนี้แหละครับมากที่สุดละ
อืมค่ะค่ะ
ประทับใจตรงที่มี คน ที่ไม่รู้จักเรามาเชียร์เราอยู่กับเราตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตรงนี้ด้วยนะค่ะค่ะ
พูดไปน้ำตาไหลนะเป็นเป็นบรรยากาศ
ครับผม
<laughs>
ด้วยเพราะถ้าถ้าพี่คือทางสถานทูตที่ไทยที่เบอร์ลินเนี่ยอยู่กับเรา
ค่ะ อืม
แบบน้ำตาไหล
น้ำตาไหล
ครับใครชมวิดีโอนี้ก็น้ำตาไหล
ใช่ใช่ ค่ะค่ะน้องเหมียวคะมีอะไรจะบอกผู้ฟังไหมคะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าครั้งนี้ประทับใจมากกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมา คือแบบแข่งเสร็จปุ๊บเฮ้ยคนดูเชียร์เราแบบเยอะเยอะมากอะเยอะกว่าทุกครั้งเลยอะ
อืม อืม
แล้วแบบเขา นอกจากเราจะชนะใจตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชนะใจคนดูด้วยนะ
อืมแต่อันนี้อันนี้
อืมแล้ว ใช่
เอ่อคนที่ไม่เห็นบรรยากาศเนี่ยอาจจะไม่ทราบลองบอกนิดนึงได้ไหมคะว่าทำไมคนเขาถึงเชียร์เราเนี่ยทั้งทั้งที่เราไม่ใช่ชาติเขาหรือไม่ใช่ยุไม่ใช่คนยุโรปเหมือนเขาด้วยซ้ำเนี่ยเขาเชียร์เราเพราะอะไรคะ
เพราะ เพราะความเป็น Amazing Thailand
อ่านั่นน่ะ
<laughs> เพราะเรา Amazing ใช่ไหมคะอืม
ใช่ เพราะว่าการแข่งขันครั้งเนี้ยมีท่าหวือหวาเยอะ คนชื่นชอบเยอะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะค่ะ
ต่อตัวทีมไทยแลนด์ต่อตัวหนึ่งท่า
ค่ะ
คนปรบมือทั้งฮอลล์
อ๋อคือถ้าเราเด็ดพูดได้ง่าย
ครับ ใช่ครับเด็ดมาก
ใช่ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครั้งเนี้ย
นี่คือ
เนี่ย
แม้อยากเห็นอ่ะ
จุดดี
น้องเหมียวนะครับตัวเด็ด
อ๋อเหรอคะตายละ
<laughs> นี่นี่ครับก็คือฐานอยู่ตรงนี้แล้วก็น้องเหมียวเนี่ยออกมาจากข้างหลังขึ้นมาไม่ธรรมดาไม่ได้ลอยธรรมดาคือลอยแล้วหมุนสองรอบ
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
หมุนสองรอบแล้วก็ขึ้นมา
เป็น
เดี๋ยวเราจะได้ดูไหมคะเนี่ยภาพนี้
เหมือนซูเปอร์แมนขึ้นมาดูในคลิปวิดีโอได้เลยครับ
เป็นช็อตที่คนชื่นชอบมากที่สุดแล้วครับ
<laughs> โอเค โอ้ช็อตนี้ใช่ไหมคะ
เพราะเพราะ
ช็อตที่คนในฮอลล์เสียงดังมาก
ครับคือการแข่งขันมันเป็น
ค่ะค่ะ
arena เหมือนเหมือนเมืองทองเนี่ยครับที่เป็น
ค่ะ
arena ใหญ่ๆใช่ไหมครับเขาจะเห็นรอบๆเพราะฉะนั้นทีมไทยเนี่ยการ
อืม ค่ะค่ะ อ๋อ
design routine ดีไซน์ท่า
ค่ะค่ะ
คือต้องเห็นโดยรอบ แล้วน้องเหมียวเนี่ยพุ่งมาจากข้างหลัง
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันจะมีวิดีโอหนึ่งที่ต่างประเทศเขาถ่ายแล้วก็แท็กมาให้
ได้ได้
ใช่
ถ่ายแล้วเห็นมาจากข้างหลังเลย
อาจารย์บอกอาจารย์บอกผู้ฟังอีกทีได้ไหมคะว่าถ้าอยากจะดูภาพเหล่านี้จะดูได้ยังไงคะ
ครับเข้าไปในที่ facebook dot com นะครับ slash tfc ไทย
ค่ะ ที เอฟ ซีนะคะ
ครับที เอฟ ซี Thailand Federation of Cheerleading นะครับ
อ่าค่ะ
จุด cheer
จุดเชียร์โอเค
ครับ ที เอฟซี จุด cheer เข้าไปติดตามชมคลิปได้
ได้ค่ะนะคะแม้ก็วันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็น้องๆทั้งห้าคนนะคะ
ครับ
ทีมเชียร์ลีดดิ้งจากมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ซึ่งเป็นทีมไทยแลนด์ที่ไปชนะแชมป์โลกที่การแข่งขันในเบอร์ลินนะคะ
ทีมไทยแลนด์
แล้วก็นำชื่อเสียงและความภาคภูมิใจมาสู่ประเทศไทยและคนไทยทุกคนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ